นี่นะคะวันนี้เราจะมาขาย ไอ ดี เวลหกสิบสอง วี ไอ พี หกกันนะคะ ก็โอเคค่ะ ขอไปดูของกันเลยค่ะ ก็ราคาตัวนี้นะคะ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาท ถ้าจะลดได้ก็ เอ่อ หกร้อยถึง หกร้อยถึงเจ็ด ถ้าจะลดได้ก็ เก้าร้อยถึง หกร้อยถึงหกร้อยเท่านั้นนะคะ ก็นะคะ นี่ค่ะ
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
ติดบินถาวรมีแค่เดียวนะคะ น้อยมากค่ะ
What about you? I think so. What's the math? What's the go? What's the math? What's the math? What's the go? Yeah. Oh yeah. Duh. Wow. Why? Why? Okay.
ก็มีแค่นี้นะคะ ก็
Hey. What's the math?
คือขาย หนึ่งพัน บาท รับโอนเท่านั้นนะคะ บัตรไม่รับนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ
Yeah. Oh yeah.
ถ้าลดได้ก็ไม่ถึงหกร้อย แต่ถ้า เอ้ย หก เอ้ย หนึ่งพันเต็มๆนะคะ ก็ สำหรับแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ